ครับ สวัสดีทุกท่านครับ สำหรับวันนี้วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็มาพบทุกท่านในช่องทางนี้นะครับ วันนี้ก็มาที่นครพนม ในหลายวันที่ผ่านมานะครับ ก็มี เรื่องที่ เกิดขึ้นในโลกนี้มากมาย ทั้งในประเทศและก็ในต่างประเทศนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าประมวลให้ทุกท่านฟังในลักษณะดังนี้ เรื่องแรกในเรื่องของดาวเคราะห์น้อยนะครับ สองศูนย์สองหนึ่ง PDC ที่มีกำหนดที่จะมาถึงโลก ประมาณวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด แต่บางข้อมูลก็บอกว่าประมาณวันที่ สิบสี่ ตุลา นะครับ ข้อมูลก็ไม่ไม่ตรงกัน บาง ข้อมูลก็บอกว่าเป็นการจำลองนะครับ การชน แต่ผมอยากจะอนุมานประมาณนี้ก็คือ ก่อนหน้านี้ที่จะมีการ แถลงของนาซาผมได้รับ เพจพันธมิตรนะครับ มีการแจ้งเตือนในเรื่องของ เกิดการชนกันของอุกกาบาตในแถบ ดาวเคราะห์น้อยนะครับ ใกล้ดาวพฤหัสบดีนะครับ แล้วก็มีกระเด็นลงมาด้วย นะ ฉะนั้น ประมาณวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเก้า เมษายน นาซาก็มีการประชุมแล้วก็ จำลองการเข้าชน แล้วก็ มีการจำลองอีกครั้งเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคมที่ผ่านมา แต่อย่างไรก็ตามก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของทุกท่านนะครับ จะเชื่อแบบไหน อันนี้ผมก็มาเล่าให้ทุกท่านฟัง นะครับ เป็นการต่อจิ๊กซอว์ก็แล้วกัน นะครับ อันนี้คือเรื่องแรก เรื่องที่สองก็คือช่วงนี้มีการสู้รบกัน นะครับ เมื่อวานซืนนี้ก็ ผู้นำสูงสุดอิหร่านได้ ประกาศ สงครามจีฮัดก็คือสงครามศาสนากับอิสราเอล และขณะนี้ก็มีการถล่มกันมาเนี่ยประมาณวันนี้วันที่สามแล้วนะครับ ก็ มีผู้เสียชีวิตประมาณผมดูข้อมูลล่าสุดเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบหก ราย แล้วก็บาดเจ็บในเบื้องต้นใน สี่สิบหก ราย มีคนไทยหนึ่งรายด้วยนะครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมา อันนี้ก็ มาเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับ ฉะนั้นในวันสองวันที่จะ ถึงเนี่ยก็น่าจับตานะครับ ว่าสถานการณ์จะลุกลามหรือไม่ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สอง เรื่องที่สามคือโรคระบาด ที่เกิดขึ้นใน อินเดียก็ตามในประเทศไทยก็ตาม นะครับ ที่อินเดียเนี่ยมีการแถลงว่ามีผู้ติดเชื้อวันละ สี่แสน เสียชีวิตวันละ สามพันแปดร้อย นะครับ แล้วก็ยอดสะสมอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง ล้านคน แต่มีนักวิชาการอินเดียเขาออกมาบอกว่า ตัวเลขจริงนั้นอาจจะมากกว่านี้ เขาคาดว่าอยู่ที่ ติดเชื้อแล้วเนี่ยประมาณ ห้าร้อย ล้าน นะครับ เสียชีวิตก็น่าจะอยู่ที่วันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ราย นะครับ ฉะนั้น อันนี้ก็เอาข้อมูลสองด้านมา เล่าให้ทุกท่านฟังนะครับ สำหรับในประเทศไทยก็มีการยอมรับในเรื่องของสายพันธุ์อินเดีย ในเรื่องของ หลายสายพันธุ์ก็คืออยู่ในประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว เสียชีวิตประมาณ สามสิบสี่ ราย เมื่อวานนี้เสียชีวิต สามสิบเอ็ด รายนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ก็คือ ตัวเลขอยู่ที่ใกล้ๆ สองพัน ต่อวันนะครับ ผู้เสียชีวิตก็อยู่ที่ สามสิบ บวกนะฮะ จะเห็นว่าการระบาดรอบที่หนึ่ง รอบที่สอง และรอบที่สามเนี่ยการอัตราการเสียชีวิตจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ สายพันธุ์อินเดียเนี่ยมันกลายพันธุ์คู่ แต่สายพันธุ์อังกฤษเนี่ยมันกลายพันธุ์ขี้ก็คือหนวดของเขาคือ อ่าเป็นโคโรนานะฮะ เป็นหมายถึงว่าเป็นมงกุฎของเขา นะครับ อ่า อันนี้ก็มาเล่าให้ท่านฟังเป็นเรื่องที่สามนะครับ สำหรับเรื่องเอเลี่ยนนะครับ ตอนนี้ก็ มีการคาดการณ์ว่าจะมาคอนแทคกับมนุษยชาติประมาณเดือนตุลาคมหรือว่าปลายปี นะครับ แล้วก็ประกอบกับมีดาวเคราะห์น้อยเข้ามาในช่วงนั้นด้วยนะฮะ ตามคติความเชื่อมีมากกว่า หนึ่งล้านสปีชีส์แล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะ แล้วก็เขาบินมาไกลถึง ห้าร้อย ปีแสงก็มีนะครับ ในระหว่างที่ผมพูดก็จะมีขึ้นขึ้นภาพประกอบไปด้วย มี เหตุการณ์ที่น้ำพองนะครับ ถ่ายด้วยสมาชิก ทุกท่านดูแล้วก็เป็นเอเลี่ยน เป็นมิติที่เปิด หรือว่าเป็น ทั้งสองอย่างก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังสำหรับคลิปนี้นะครับ ภาพประกอบก็จะอยู่ในในระหว่างที่ผมบรรยายด้วย นะครับ อันนี้ก็นำมา เล่าสู่ทุกท่านฟัง นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ห้าภัยพิบัติโลกก็ทยอยเกิดขึ้น ตอนนี้ก็เริ่มมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะฮะ ในระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบแปด พฤษภาคมนะครับ พลังจักรวาลจะลงมาเยอะในด้านดีนะครับ พลังจักรวาลก็เรียกชื่อนึงว่าพลังเพอร์ท่านนะครับ ฉะนั้นก็ ท่านนั่งสมาธิรับพลังกันนะครับ สำหรับฝั่งยุโรปเขาก็จะนั่งกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ ฉะนั้นก็ เป็นความเชื่อเฉพาะกลุ่มนะครับ อันนี้ก็มาแจ้งเพื่อทราบ ในเรื่องต่อไปก็ในเรื่องของ ด้านเศรษฐกิจปากท้องนะครับ เรื่อง ตอนนี้ นะครับ เงินสดที่อยู่ในมือของนักธุรกิจหรือว่าผู้ประกอบการเนี่ยอยู่ได้ประมาณสามเดือนนะครับ ถ้าสามเดือนเนี่ยยังไม่มียอดอะไรเข้ามาหรือเศรษฐกิจกระเตื้อง คาดว่าอาจจะมีการปลดคนงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ วันนี้มาใช้สถานที่ในห้องพักนะครับก็ แสงก็ดูดีหน่อยนะฮะ ก็ ขออภัยทุกท่านที่ไม่ได้มารายงานในช่องทางนี้ วันนี้ก็ มาเล่าให้ทุกท่านฟังในเรื่องของ ที่เกิดขึ้นนะครับทั่วโลก มีคำเตือนจาก ในเพจต่างประเทศนะครับในเรื่องของการตื่นของอุทยานแห่งชาติเยลโลสโตน แล้วก็โอกาสที่จะเกิดบิ๊กวัน สนามพลังตอนนี้รังสีก็เข้ามามากด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นทุกท่านก็ พึงใช้ ชีวิตอย่างระมัดระวังนะครับ อตอนนี้นะครับ ตั๋วเครื่องบินนะฮะเนื่องจากต้องมีเว้นระยะห่าง ตั๋วเครื่องบินเนี่ยแพงเป็นสามเท่านะครับในการเดินทาง นะเพราะว่าจะนั่งชิดกันไม่ได้ อ่าฉะนั้นก็ สมาชิกที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาก็ในออสเตรเลียก็เล่าให้ผมฟังว่า ความเป็นอยู่ตอนนี้ยากลำบากมากนะครับ ใครอยากย้ายประเทศก็ต้องคิดหนักนะครับ อตอนนี้ก็ กระแสเรื่อง ย้ายประเทศมีมีกันเยอะนะครับ ท่ามกลางภัยพิบัติท่านต้องท่านต้องคิดให้ ดี เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องที่ คุณจตุพรพรหมพันธ์นะครับแล้วก็เพจท่านอาจารย์ไพศาลมืดพืชมงคล มีการกล่าวอ้างว่า มีการนำ อา อาวุธนะครับไปเก็บไว้ที่สถานกงสุลสหรัฐที่เชียงใหม่นะฮะ เพื่อหวังที่จะโจมตีจีน อันนี้ก็ มีในช่อง YouTube มีใน สื่อหลักบ้างแล้วแต่ว่าในช่องทางผมนี้ก็เอามาเล่าปฏิปต่อให้ทุกท่าน รับฟังนะครับ สิ่งที่ต้องกังวลก็คือ อ่าเป็นสงครามสงครามพันทางนะฮะ หมายความว่าถ้าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเข้าไปสนับสนุนกองกำลังในพม่า นะครับก็จะมีอีกฝ่ายก็แอบอ้างได้ อ่าและหากมีการจลาจลที่ พรมแดนแม่สอดหรือว่าที่กาญจนบุรี มหาอำนาจอาจจะใช้สถานการณ์เช่นนี้ในการ บุกเข้าทั้งพม่าและไทย แล้วก็มันจะ กลายเป็นสงครามใหญ่ทันทีนะครับ ฉะนั้น สิ่งที่ เล่ามาเนี่ย มันมันมีรายงานแล้วแต่ว่าผมมาต่อจิ๊กซอว์แล้วก็ อธิบายซ้ำให้เข้าใจในคลิปนี้ นะครับวันนี้อาจจะพูดได้ไม่ดีนักนะฮะเพราะว่าเพลียด้วย แต่ก็ อยากจะมา เล่าหลายๆเรื่องให้ทุกท่านฟัง ปิดท้ายด้วยก็ ผมได้ผ่านวัดพระพุทธบาท น้ำทิพย์นะครับอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ ก็เอาพวงมาลัยแล้วก็ใบสี แล้วก็ขอพรเผื่อทุกท่านด้วยนะครับ ก็อนุโมทนากัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมในช่องทางนี้แล้วก็ ผิดพลาดประการใดนะครับขออภัยด้วยกัน ขอบคุณมากครับ